สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำที่ดินแปลงสวยนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะเป็นที่ดินพร้อมกับสวนมะพร้าวน้ำหอมค่ะ บนพื้นที่นะคะมีต้นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ อายุ 4 ปี พร้อมเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะคะ 3 ไร่ค่ะ แปลงนี้ราคาไร่ละ 1 ล้านบาท พร้อมโอนค่ะ อยู่ติดถนนคอนกรีตเข้าออกได้หลายเส้นทางนะคะ เป็นที่ดินโฉนดค่ะทุกท่านนส4จอยู่ในอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครค่ะ สามารถปรับถมเพื่อทำพื้นที่ปลูกบ้านนะคะได้ค่ะทุกท่านและสามารถจัดสรรการเกษตรได้อย่างพอเหมาะเลยค่ะ พื้นที่ขนาด 3 ไร่นะคะ แปลงย่อมๆเลยทีเดียว สนใจติดต่อเข้าชมพื้นที่นะคะ สามารถติดต่อนัดหมายและคุยรายละเอียดโดยตรงกับผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ JK โนเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ทุกท่านได้เลือกชมเท่านั้น JK โนไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ